ครับผมเองจินทีเอ็นเช่นเคยครับผมวันนี้ก็หายหายไปนาน นะผมใช่ครับผมไม่ได้อัดคลิปมาตั้งนานแล้ว วันนี้ก็ปีปีใหม่นะ ก็ปีใหม่ตั้งนานละ ผ่านมานานละ วันนี้วันที่ยี่สิบสามมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นนะ ก็ นั่นแหละฮะวันเสาร์ครับผมมันจะลงคลิปวันเสาร์ทุกทีครับ แน่นอนว่ามันหายหายไปนานมากครับผมจริงครับ ก็ อ่ะฮะ ฝากกดไลค์ด้วยนะกดกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วย อย่าลืมไปกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ เอ ที เอ็น อ่ะ อย่าลืมบอกด้วยนะ แบบ K U T T K U N อ่ะโอเคครับผม สวัสดีครับผม บ๊ายบายนะ